เต้ย หิวข้าว
หิวคือกันดินี่
ขนมจีนปะ พี่มีขนมจีน
ฉันมีถั่วงอก
แม่ถั่วงอกงบน้อยนะมึงเนี่ย
น้ำยาอะไรดีพี่
น้ำยาไก่
ไปจัดไป
เอ้า let's go กระทะใบโปรด น้ำมันพืช เฮ้ยส่งตะหลิวมา พริกแกงพริกแกง เอาเยอะไหมพริกแกง
อ่า ครึ่งหนึ่งก็ได้ฮะ เดี๋ยวหน้าที่แกะกะทิฉันเอง
อันนี้คือ ตีนไก่นะจ๊ะ ไป ว้าอันนี้ก็ตีนไก่ต้มไว้เรียบร้อยเด้อนี่น้อง นี่จ้ะ อืม แซ่บอุ๊ย แซ่บแท้แน่นอนเดี๋ยวถ้า น้ำไม่พอเนี่ยเราเอาน้ำซุปใส่ลงไปอีกนะโอ้ยพี่น้อง โอ้โหดูดิ เอานี่ซุปลงไป เพื่อความนัวพี่น้อง อุ้ย ดูจากสีเนาะ เอาหมูดิ เอา เนี่ยพร้อมกันเลยนะ
อืม
เอาเต้เอากัน
พี่เอาที่ว่า
เลยเต้เติมเลย
เอาแก้วเลย
เอา เอา เต้ เอาเลยเอาเถอะนะ
อ๋อ
โอ้ยเอาพี่น้อง เอาลงหนวดบดไว้เรียบร้อยแล้วใส่ครับ ก็มีฝั่งฝั่งขวานี่บดฝั่งซ้ายนี่ไม่ได้บด เป็นไก่ซับ อ่าก็ไปเพิ่มเขาเรียกเพิ่มความนัว ต่อไป ขั้นตอนในการปรุง น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวลองซิมนะเพื่อนๆ โอ้มือสั่น อืม เต้เต้ชิมชิมเอาชิม
โอเค
อืมเป็นไงอืม
หวานเจี๊ยบ
<laughs> เอารสดีมารสดีมารสดีลง อีกนิดนึงนิดขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เลือด เลยลงไปเลยเลยเออ ปิดแก๊สแอะ <laughs> นะ โอ้ยพี่น้อง
นี่ครับ น้อง
นะฮะย้ายภาชนะแป๊บหนึ่งไหนไหนตักกันมาโชว์หน่อย โอ้ยขนมจีนนะน้ำยาไก่ นะครับ โอ้ยอันนี้เน้นเน้นน้ำเน้นน้ำ <laughs> เอา
ผมว่ามันคาวไปนะเนี่ย
เข้าแล้ว
คาวเดียวหมด
แฮ่ โอ้โห ขนมจีนสองโล นะครับเพื่อนๆ ผัก ถั่วนะครับ
หนึ่งไร่ฮะ
ถั่วนี้ได้มาจากไหนนี่คนนี้เจ้าของปลูกเองนี่
ปลูกเองครับ
เอ้ยนะครับแล้วก็ ถั่วงอกถั่วงอก โหระพาไม่ใช่
แมงลัก
ใบแมงลักเนาะ นะแล้วก็ เนี่ยสีสวยด้วยเพื่อนๆ โอ้ย เดี๋ยวเอาสวัสดีครับพี่น้องมา เรียบร้อยวันนี้พาพาน้องเต้ยนะฮะทำขนมจีน เอาพี่น้องเด้อ อืม อืม สาสมใจอยากหายหิว
สวัสดีครับ ตอนนี้น้ำยาเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สามสี่ ลงท้องฮะ
ปาดนี่ไม่พอนะเค็มใส่น้ำปลาเพิ่มกี่หัวแล้วเต้ย
ชุดแรกสามครับ
ชุด
ชุดสองสาม
อืมเป็นหก
หกครับ
นี่นะฮะ หมู่บ้านขนมจีน แซ่บพี่น้อง
บ่แซ่บเด้อครับ
เอ้า
จังกินหยังจังสิ
โอ้โหจังยัง
เบ้ยเฮ็ดหยังเนี่ยนี่มีบ่
นี่ มิกบอเอาไปนี่สองโล มือหนา เดี๋ยวลุงหนวดกับเต้ยจะพาไปทำอะไรกินติดตามนะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ไปกันก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ